ปัจจุบันคนไทยจำนวนมากนะคะ ทั้งในอดีตและปัจจุบันยังไม่ทราบนะคะว่า ศาลสงฆ์มีการตัดสินแล้วนะคะว่าพระอาจารย์ยันตะ ไม่ได้กระทำผิดในการล่วงละเมิดพรหมจรรย์นะคะ เอกสารฉบับนี้ไม่เคยที่จะนำออกมาแถลงต่อหน้าสาธารณชนนะคะ หรือประกาศให้สาธารณชนได้ทราบเลยค่ะ แต่เรามาอ่านคำแถลงข่าวโดยปีเตอร์เชนะคะ ทนายความ พระอาจารย์ยันตะศาลสหรัฐ ให้สถานภาพลี้ภัยทางการเมืองแก่พระอาจารย์ยันตะ วันที่ สิบเก้า มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซานดิเอโก แคลิฟอร์เนีย วันที่ สิบเก้า มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ผู้พิพากษาสหรัฐอเมริกาได้ประกาศคำพิพากษามีใจความตอนหนึ่งว่า พระอาจารย์ยันตะ ซึ่งรัฐบาลไทยได้เคยระบุว่าเป็นบุคคลที่ประเทศไทยต้องการที่สุด นั้นต้องเผชิญกับขบวนการกำจัด กวาดล้างในประเทศไทย มิใช่เผชิญกับการดำเนินคดีทางอาญา ผู้พิพากษาได้ใช้เวลาในการอ่านคำพิพากษาถึง ห้า ชั่วโมง ในห้องพิจารณาคดีเมืองซานดิเอโก รัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเต็มไปด้วยผู้สนับสนุนพระอาจารย์ยันตะ ในตอนหนึ่ง ผู้พิพากษาได้กล่าวว่า ผู้พิพากษาเองได้พบว่าพระอาจารย์ยันตะเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ และได้ให้ความให้การด้วยความบริสุทธิ์ใจ ซื่อตรงและถ่อมตน ผู้พิพากษายังได้กล่าวอีกว่าพระอาจารย์ยันตะให้การอย่างสอดคล้องคงสาระเดิม ภายใต้การซักถามอย่างเข้มข้นของฝ่ายรัฐบาลอเมริกัน หลังจากที่ได้พิจารณาหลักฐานจากทนายความสิทธิมนุษยชนชาวอเมริกันของพระอาจารย์ยันตะชื่อปีเตอร์เช ตลอดจนหลักฐานอื่นๆของรัฐบาลไทย ผ่านทางนักกฎหมายของรัฐบาลอเมริกันชื่อทอมัสเฮน ผู้พิพากษาได้ตัดสินว่ารัฐบาลไทยได้ละเมิดหลักกฎหมายระหว่างประเทศไทย โดยที่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า รัฐบาลไทยได้กล่าวหาพระอาจารย์ยันตะว่าคำแถลงซึ่งพระอาจารย์ยันตะอ่านณวัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ สิบห้า มีนา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ท่านได้ดูหมิ่นเจ้าหน้าที่รัฐบาลไม่ทราบชื่อ และสมเด็จพระสังฆราช ผู้พิพากษาสรุปว่าคำแถลงดังกล่าวมิได้ดูหมิ่นผู้ใด แม้ว่าจะเป็นไปตามข้อกล่าวหาจริง การฟ้องร้องทางอาญาที่เกิดขึ้นนั้นนับว่าเป็นการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานในการแสดงออกของพระอาจารย์ยันตะ อันเป็นสิทธิที่ได้รับรับรองจากรัฐธรรมนูญไทยและกฎหมายสากล ผู้พิพากษาได้กล่าวอีกว่ารัฐบาลไทยพยายามที่จะทำให้พระอาจารย์ยันตะหยุดพูดและสึกท่าน เพราะความมีชื่อเสียงของท่านในประเทศไทย ตลอดจนการพูดถึงเรื่องการคอร์รัปชัน การติดสินบน การค้ายา และธุรกิจทางเพศ ผู้พิพากษายังได้กล่าวอีกว่า แม้นพระอาจารย์ยันตะจะหนีออกจากประเทศไทยด้วยความห่วงใยในชีวิตของตนในเดือนกรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า รัฐบาลไทยก็ยังพยายามประสานและร่วมมือกับรัฐบาลอเมริกันในการล่าตัวท่านเพื่อส่งกลับประเทศไทย รัฐบาลอเมริกันยังได้แนะนำรัฐบาลไทยให้เก็บความพยายามเหล่านี้เป็นความลับเพื่อป้องกันมิให้องค์กรทางด้านสิทธิมนุษยชนเข้าเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งจะทำให้การทำงานลำบากขึ้น